สวัสดีค่ะในคลิปนี้นะคะเราก็อยู่กันกับแท็บเล็ตตัวใหม่ของ Huawei นะคะ MatePad สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสาม เดี๋ยวในคลิปนี้นะคะแพรจะใช้แท็บเล็ตตัวนี้ในการสอนทุกคนลงโปรแกรมจัดการเอกสารนะคะ ไม่ว่าจะเป็นตัว Word Excel หรือว่า PowerPoint นะคะ ตัวที่เราคุ้นเคยกันดีกับเวอร์ชั่นที่เป็น พี ซี มาดูกันว่าเวอร์ชั่นที่เป็นแท็บเล็ตเนี่ยมันมีการใช้งานความเหมือนหรือความแตกต่างยังไง ถ้าเกิดเราจะใช้แท็บเล็ตในการทำงาน เดี๋ยวมาดูกันได้ในคลิปนี้นะคะ แต่ก่อนอื่นเรามาดูสเปคของแท็บเล็ตตัวนี้กันก่อนนะคะ ใครที่กำลังมองหาแท็บเล็ตดีๆสักเครื่องหนึ่งนะคะ เอาไว้ใช้ทำงานเรียนหรือว่าดูหนังฟังเพลงนะคะ แท็บเล็ตตัวนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะคะ ทั้งในเรื่องของสเปคแล้วก็ราคา ขนาดหน้าจอของแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ จะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้ว ความละเอียดเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุด ห้า เค นะคะ แล้วก็เป็นจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ด้วย ข้อดีของจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ เวลาที่เราใช้เว็บไซต์นะคะ หรือว่าเลื่อนฟีด Facebook นะคะ เลื่อนแบบนี้ หน้าจอเนี่ยมันจะมีความลื่นไหล smooth มาก แล้วก็หน้าจอของ Huawei รุ่นนี้นะคะ เขาได้รับ Low Blue Light Certificate ด้วย ก็คือฮาร์ดแวร์ของเขาเนี่ยจะช่วยลดแสงสีฟ้า เวลาที่เราดูหน้าจอนานๆเนี่ยจะช่วยให้ไม่ปวดตานะคะ แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งของจอ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะคะ นั่นก็คือการเอาไว้ดูหนังนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพาลองเปิดหนังจาก Netflix ให้ดูนะคะ การเคลื่อนไหวของหนังเนี่ยก็จะมีความเป็นธรรมชาตินะคะ
Yeah.
เพราะว่ามัน smooth มาก
And that?
หนึ่ง ร้อยยี่สิบ
Okay, then why do you keep pushing me away?
เฮิร์ตซ์ อันนี้เป็นเสียงจาก
Okay, look.
ลำโพง
Need a letter.
ของแท็บเล็ตตัวนี้ นะคะ
I don't want a letter.
แพรปรับ เสียงยังไม่ถึง
Just talk to me.
ร้อย เปอร์เซ็นต์เลยนะคะ
To your friends.
แต่ว่าเสียงดังมาก แล้วก็มีมิติด้วยของจริง เพราะว่าลำโพงของแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ จะมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกัน มีด้านล่าง สอง ตัว แล้วก็ด้านบนอีก สอง ตัวนะคะ เพราะฉะนั้นเรื่องการดูหนังฟังเพลงเนี่ยไม่มีปัญหาเลยแล้วก็กล้องสำหรับแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ ก็จะมี สอง ตัว กล้องหลัง สิบสาม ล้านพิกเซล แล้วก็กล้องหน้าอยู่ที่ แปด ล้านพิกเซลนะคะ ตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ตรงนี้เลย เหมือนกับตัวโน้ตบุ๊กนะคะ ก็จะช่วยให้เวลาที่เราใช้โปรแกรมพวก meeting กัน หน้าจอของเราจะไม่ได้เป็นแบบตาเหล่ๆชำเลืองกล้องที่อยู่ตรงนี้นะคะ ถ้าอยู่จุดนี้เนี่ยเราก็สามารถมองกล้องได้แบบเป็นธรรมชาตินะคะ แล้วก็ชุดที่มาพร้อมกับแท็บเล็ตตัวนี้นะคะ ก็จะมีตัวคีย์บอร์ดนะคะ ที่มันเป็นตัวแยกชิ้นกันสามารถยกแยกกันแบบนี้ก็ได้นะคะ เวลาที่เราเลิกทำงานแล้วเนี่ย ตัวเนี้ยเราก็เอาไปเล่นเกมดูหนังฟังเพลงได้นะคะ ตัวนี้มันเป็น stand นะคะ สามารถเอาไปวางตั้งไว้ที่ไหนก็ได้นะ เอาไว้ที่โต๊ะอาหาร ไว้ห้องนอนก็ได้ หรือถ้าเกิดไม่ใช้เราก็พับแบบนี้ได้นะคะ ก็จะทำให้ถือได้สะดวกมากขึ้น แล้วพอจะใช้งานเราก็กางออก แล้วก็ไปวางประกบกันแบบนี้นะคะ ก็จะพร้อมทำงาน มันยึดติดกันด้วยตัวแม่เหล็ก แล้วก็อุปกรณ์อีกตัวหนึ่งที่สำคัญนะคะ ก็คือตัวปากกาเขียนหน้าจอหรือ Huawei เขาเรียกว่า M Pencil นั่นเองนะคะ ก็จะเอาไว้ใช้จดโน้ตบนแท็บเล็ตนะคะ หรือว่าใช้เซ็นเอกสารแล้วก็ Export ไปเป็น พี ดี เอฟ ใช้งานได้นะคะ ตัวดินสอเนี่ยสามารถเก็บกับเคสได้นะคะ ตัวเคสเขามีร่องเอาไว้ใช้เก็บตัวดินสอโดยเฉพาะพอเราวางลงไปเนี่ยมันจะมีแม่เหล็กดูดกันนะคะ แล้วก็เป็นการชาร์จไปในตัว อุปกรณ์เท่านี้นะคะ ก็พร้อมที่จะไปใช้งานเรียบร้อยแล้วนะ เวลาที่เราออกไปข้างนอก เราสามารถที่จะพับเก็บแบบนี้ได้ เหมาะมือมากนะคะ ขนาดเนี่ยกำลังดีสำหรับการพกพาตัวอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ ทีนี้เดี๋ยวไปดูตัวโปรแกรมที่ใช้จัดการเรื่องงานเอกสารกัน เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งโปรแกรมไว้ใช้งานกันนะคะ แต่ก่อนอื่นพอให้ดูหน้าตาโปรแกรมก่อนด้านบนจะเป็นค่าย Microsoft นะคะ ส่วนด้านล่างจะเป็น ดับเบิลยู พี เอส Office ตัวชุดของ Microsoft เนี่ยเขาจะมี สอง ทางเลือกให้เราเลือกนะคะ อย่างแรกก็คือดาวน์โหลดตัวเดียวให้จบๆไปเลยนะคะ Microsoft สามหกห้า จะเป็นโลโก้สีฟ้าตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราโหลดตัวนี้ขึ้นมาใช้งานนะคะ ตัวนี้จะสามารถเปิดเอกสารได้ครบทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Excel Word หรือ PowerPoint สามารถเปิดได้สร้างได้แล้วก็แก้ไขได้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของโปรแกรมตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดใครไม่ได้ใช้ครบทุกตัวนะคะ สามารถดาวน์โหลดแยกได้อะอย่างเช่น เราเป็นคนที่พิมพ์งานเอกสารอย่างเดียวเลย วันๆก็ทำรายงานพิมพ์นิยายอะไรอย่างนี้นะคะ เราก็โหลดแค่ Microsoft Word ตัวเดียวขึ้นมาใช้งานก็ได้ตัวอื่นไม่ต้องดาวน์โหลดนะคะ อันนี้ก็จะช่วยในเรื่องของพื้นที่การจัดเก็บข้อมูลในเครื่องของเรานะคะ เพราะฉะนั้นลักษณะการทำงานของเราเป็นแบบไหนก็เลือกแอปพลิเคชันให้ตรงกับความต้องการนะคะ ส่วนของอีกค่ายหนึ่งนะคะ ดับเบิลยู พี เอส Office ตัวนี้ก็จะทำงานคล้ายๆกับตัว Microsoft สามหกห้า นะคะ ก็เป็นอีกแอปหนึ่งที่เป็นหนึ่งทางเลือกนะคะ ให้เพื่อนๆได้เลือกใช้ ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดเรามีไฟล์ Word Excel PowerPoint เนี่ยมันก็สามารถเอามาเปิดที่แอปพลิเคชันตัวนี้ได้นะคะ ราคาของแอปพลิเคชันตัวนี้ก็จะย่อมเยาวกว่าทางฝั่ง Microsoft มาดูในส่วนของแอปพลิเคชันที่ใช้ลงโปรแกรมกันนะคะ เราจะใช้ได้อยู่ สอง ตัวนะคะ ในการลงโปรแกรมก็จะมีตัว App Gallery ตัวนี้จะคล้ายๆกับพวก Play Store App Store ที่พอเข้ามาแล้วเนี่ยเขาจะแบ่งแอปพลิเคชันเป็นหมวดหมู่นะคะ ให้เราได้เลือกติดตั้งแอปพลิเคชันใช้งาน ส่วนอีกตัวหนึ่งที่เราใช้งานบ่อยนะคะ ก็คือ Petal Search คลิกขึ้นมานะคะ มันจะเหมือนหน้าตาเหมือน Search Engine ทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าสามารถใช้ค้นหาแอปพลิเคชันได้ ตัวนี้ถ้าเราต้องการค้นหาโปรแกรม Excel นะคะ เราพิมพ์ไปแบบนี้ได้เลย พอค้นหาออกมาปุ๊บเนี่ยเราจะได้ข้อมูลอื่นๆของ Excel ออกมาด้วยนะคะ แต่ถ้าเกิดต้องการจะติดตั้งแอปเนี่ยเราเลือกที่ตัวนี้ เขาก็จะกรองมาให้แต่แอปที่เกี่ยวข้องกับคำว่า Excel นะ เจอละเป็นตัวแรกเลยนะคะ Microsoft Excel Spreadsheet คลิกขึ้นมานะคะ ตัวนี้ส่วนสำคัญเนี่ยอยากให้เพื่อนๆดูคำว่า by Microsoft Corporation นะคะ ก็คือจะเป็นการบอกที่มาของแอปพลิเคชันตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเขียนแบบนี้แสดงว่าเป็นแอปที่ถูกต้องนะคะ ส่วนด้านล่างจะมีให้คลิกดาวน์โหลดนะคะ เป็นไฟล์ เอ พี เค อันนี้ก็ขนาด เจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง เมกเขาก็บอกรายละเอียดนะคะ ถ้าเกิดเลื่อนลงมาดูด้านล่าง ด้านล่างนะคะจะมีแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับตัว Microsoft Excel ก็เป็นพวกตระกูล Microsoft ทั้งหลายนะคะ ตัวนี้เราสามารถคลิกแล้วก็เลือกติดตั้งจากตรงนี้ได้เลยนะคะ เขาก็ list มาให้หมดแล้วนะ มีทั้งตัวแยกของ Word แล้วก็ PowerPoint แล้วก็จะมีตัว Microsoft สามหกห้า ที่เป็นไอคอนสีฟ้าให้เราได้ดาวน์โหลดด้วยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ของ Microsoft Corporation นะคะ ก็กดดาวน์โหลดได้เลยพอดาวน์โหลดออกมาแล้วเนี่ยเราก็จะได้โปรแกรมมาใช้งานแบบนี้นะคะ มาดูการใช้งานของแต่ละโปรแกรมกันเลยนะคะแพรจะเริ่มต้นที่ Microsoft Excel ก่อนนะคะ ใครที่ใช้เป็นเวอร์ชัน Microsoft สามหกห้า ตัวนี้นะคะ ก็ไม่ต้องกังวล เพราะเวลาที่เข้าไปใช้งานของแต่ละโปรแกรมจากตัวนี้นะคะ หน้าตาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการเปิดแอปแยกพวกนี้แหละ เขาให้ฟังก์ชันการใช้งานออกมาเนี่ยเมนูเหมือนกันเลยอ่าแพรจะเปิดที่ตัวนี้นะคะ เมื่อเปิดเข้ามานะคะ หน้าตาเนี่ยจะเหมือนกับบนเวอร์ชัน พี ซี เลยนะคะ จะมีให้เลือก Workbook เปล่า หรือจะให้เลือกเป็น template ตัวอื่นที่เขามีมาเป็นตัวอย่างให้นะคะ ส่วนด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นไฟล์ที่เราเพิ่งเปิดนะคะ เดี๋ยวแพรจะลองเปิดไฟล์ขึ้นมาสักตัวหนึ่งนะคะอันนี้เข้ามาดูด้านในของตัวไฟล์ตัวอย่างนะคะ ด้านบนเนี่ยจะเป็นตัวแถบเมนูที่เราสามารถเลือกใช้งานได้นะคะ ถ้าเกิดเทียบกับตัว Excel เวอร์ชัน พี ซี เนี่ยก็จะมีจำนวนน้อยกว่านะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีในส่วนของพวกการสร้าง Pivot Table Power Query แล้วก็ตัว วี บี เอ Macro นะคะ ถ้าเกิดใครมีความจำเป็นต้องใช้นะคะ พวกนั้นเขียนโค้ดเขียนโปรแกรมใช้เครื่องมือที่จะสร้าง report ให้เป็นอัตโนมัตินะคะ ก็จะต้องกลับไปใช้เวอร์ชันที่เป็น พี ซี นะคะ แต่ว่าตัวที่มีมาให้ในเวอร์ชันแท็บเล็ตนะคะ ข้อมูลแบบพื้นฐานทั่วไปนะคะ ที่จำเป็นที่จะต้องใช้เนี่ย อันนี้มาให้ครบเลย เวลาที่เราทำข้อมูลเสร็จเนี่ย เราต้องการตกแต่งข้อมูล การใส่ตัวนะตัวเอียงใส่สีเปลี่ยนสีนะคะ เทสีตาราง หรือปรับรูปแบบข้อมูลเนี่ย พวกนี้สามารถทำได้จากเวอร์ชันนี้เลยนะคะ อันนี้ Format Cell ก็มีมาครบนะคะ ยกเว้นตัวที่เป็น Custom เนี่ยจะไม่มี ถ้าอยาก Custom ที่เป็นรูปแบบพิเศษจริงๆเนี่ย อันนั้นต้องกลับไปทำที่เวอร์ชัน พี ซี นะคะ แล้วก็ในส่วนของการแทรกข้อมูลนะคะ สามารถแทรกตาราง แทรกรูปภาพนะคะ แล้วก็แผนภูมิจากตัวนี้ได้เลยนะคะ ถ้าเรามีตารางข้อมูลเนี่ยสามารถสร้างกราฟออกมาโชว์แบบนี้ได้เลยนะคะ อันนี้จะเป็นตัวอย่างกราฟที่สามารถทำได้ จะมีความแตกต่างกันระหว่างเวอร์ชัน พี ซี ก็คือกราฟบางตัวเนี่ยมันจะไม่มีให้เราเลือกนะคะ อย่างเช่นกราฟ combo ที่เป็นกราฟผสมระหว่างตัวที่เป็นกราฟแท่งกับกราฟเส้นนะคะ แต่ว่าตัวที่เป็นกราฟพื้นฐานเนี่ยที่มันเป็นแบบมาตรฐานเลยพวกกราฟแท่งอะไรพวกนี้ก็มีมาให้เลือกแบบครบๆนะคะดีไซน์ก็จริงๆเหมือนกับตัวที่อยู่ในเวอร์ชัน พี ซี เลยนะคะ ตัวที่มันสามารถเลือกออกมาใช้งานได้ กราฟวงกลม กราฟโดนัทมาหมดเลย แล้วก็ลักษณะการตกแต่งกราฟเนี่ย เราจะ ใช้เป็นคำสั่งที่ให้เขาตกแต่งแบบอัตโนมัติเองนะคะ ถ้าเกิดเป็นเวอร์ชัน พี ซี เนี่ยบางทีเราเข้าไป custom แต่ละ element ด้วยตัวเองนะคะ ตัวนี้ก็ใช้เป็นการคลิกเลือก element เพื่อเป็นการใส่เพิ่มหรือว่าเอาออกจากการปรับตั้งค่าตรงนี้นะคะ กราฟใส่ได้นะคะ แล้วก็ส่วนของการใส่สูตรนะคะ อันนี้สามารถใส่สูตรแบบปกติได้เลย หรือว่าจะเป็นการใส่สูตร โดยการใช้ฟังก์ชัน sum sum if vlookup นะคะ นี้แพรก็ทดลองใส่เป็น vlookup เอาไว้ก็สามารถทำได้ปกตินะคะ ฟังก์ชันทุกอย่างสามารถเรียกใช้งานได้ แล้วก็พิเศษตรง Excel เวอร์ชันนี้เนี่ยมันเป็น Excel เวอร์ชันเดียวกับตัว Excel สามหกห้า อ่า มันจะก็สามารถเรียกใช้ฟังก์ชันใหม่ๆ เช่น XLOOKUP นะคะ หรือว่าพวก Text Join ตระกูล Text ทั้งหลายนะคะ ที่เขาเพิ่งออกมาใหม่เนี่ย ที่ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นเนี่ย ตัวนี้สามารถเรียกใช้จาก Excel เวอร์ชันนี้ได้เลย มาดูโปรแกรมตัวถัดมานะคะ Microsoft Word ที่เราเอาไว้ใช้จัดการพิมพ์งานเอกสารนะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วเนี่ย หน้าตาทางเข้าจะเหมือนกับตัวโปรแกรม Excel เลยนะคะ ด้านซ้ายจะเป็นตัวไฟล์ที่เราทำไว้นะคะ อ่านี้เป็นไฟล์ตัวอย่างนะคะ มาดูเมนูที่สามารถเลือกใช้งานได้ในเวอร์ชันนี้กันนะคะ การปรับแต่งข้อความแบบพื้นฐานเนี่ย อันนี้มาให้ครบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทำตัวหนาตัวเอียงเปลี่ยนฟอนต์นะคะ ตัวนี้สามารถทำได้ ส่วนการปรับสไตล์นะคะ เดี๋ยวแพรทำให้ดู ใครที่ทำหนังสือนะคะ จะคุ้นเคยกับการใช้สไตล์ เพราะว่ามันเป็นการปรับให้อัตโนมัตินะคะ เราสามารถเลือกรูปแบบต่างๆ ที่เขาตั้งค่าไว้ได้นะคะ อย่างเช่นหัวเรื่องหนึ่ง มันก็จะเป็นฟอร์มแบบมาตรฐานเอาไว้เลย แต่ว่าเวอร์ชันแท็บเล็ตเนี่ย มันไม่สามารถ custom ได้ อ่าอย่างเช่นเราปรับตั้งค่าแล้วเราจะเซตเป็นสไตล์พื้นฐาน อันนี้จะต้องกลับไปทำที่เวอร์ชัน พี ซี เท่านั้นนะคะ ตัวนี้จะไม่มีให้เลือกเพิ่ม แล้วก็ในส่วนของการใช้งานพื้นฐานทั่วไปนะคะ เช่นแทรกรูปแทรกตารางแทรกกล่องข้อความทำลิงก์เนี่ย ตัวนี้ก็สามารถทำได้ แล้วก็เมนูวาดนะคะ อันนี้ก็คือการเขียนลงบนหน้าจอนะคะ นี่ก็จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องเซ็นเอกสารนะเราสามารถใช้ดินสอตัวนี้ได้เลยนะคะ เซ็นเอกสารไป เลือกปากกา แล้วก็เซ็นได้เลยนะคะ ตัวนี้ ปากกาลื่นมาก เสร็จแล้วก็สามารถ export ไปเป็น พี ดี เอฟ แล้วก็เอาไปส่งเมลได้เลยนะคะ จะส่งเมลหรือจะส่งไลน์ก็ได้ แล้วก็ตัวเค้าโครงนะคะ อันนี้ที่เอาไว้ปรับขนาดของกระดาษระยะกระดาษนี่มีมาให้แบบครบๆเลยนะคะ ปรับแบบแนวตั้งแนวนอน ปรับเลือกขนาดก็สามารถทำได้เสร็จแล้วก็สั่งปริ้นได้จากตัวนี้ได้เลยนะคะ ใครที่มีการ connect ตัวเครื่องพิมพ์เอาไว้ อ่าอย่างของแพรเนี่ย มีการ connect เครื่องพิมพ์ เอช พี เอาไว้นะคะ ก็สามารถสั่งปริ้นจากเครื่องนี้ได้โดยตรงเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดใครอยากเซฟเป็น พี ดี เอฟ อ่ะก็สามารถเลือกบันทึกเป็น พี ดี เอฟ จากตรงนี้แล้วก็เซฟไว้ที่เครื่อง อันนี้ก็จะเป็นการใช้งานของตัว Microsoft Word นะคะ เดี๋ยวเราไปดูตัว PowerPoint กันตัวสุดท้าย มาดูโปรแกรมตัวสุดท้ายกันนะคะ Microsoft PowerPoint โปรแกรมตัวนี้เอาไว้ใช้ทำพวก Presentation นะคะ ไฟล์ที่แพรเตรียมไว้เดี๋ยวให้ดูตัวแรกก่อน ตัวนี้แพรเอามาทำรูปทริปที่ไปเที่ยวกันนะคะ มันมีคุณสมบัติพิเศษใน PowerPoint นะคะสำหรับคนที่จะทำ Presentation แนวนี้นะ เขาเรียกว่าการออกแบบอัตโนมัตินะแค่เราโยนรูปเข้าไปนะคะ เขาก็จะมีการจัดเรียงรูปเพิ่มเทคให้เราสวยงาม เราแค่มาแก้เทคตรงนี้นะคะ จริงๆคุณสมบัตินี้เนี่ยมันมีติดมากับ PowerPoint ตั้งแต่เวอร์ชัน พี ซี แล้วนะคะ พอมันมาอยู่ในแท็บเล็ตตัวนี้ก็ติดมาด้วย ตัวนี้แพรชอบมากเลย ส่วนเมนูอื่นๆนะคะ ที่เป็นพื้นฐานในการปรับแต่งข้อมูลใน PowerPoint เนี่ย อันนี้เขาก็มีมาให้ครบนะคะ ในส่วนของปรับสีปรับรูปแบบของ Text นะคะ ที่เราใส่เข้าไป หรือว่าเป็นการแทรกรูปภาพวิดีโอคำสั่งวาดก็มีให้นะคะ จะเขียนหน้าจอตอน Present ก็ได้ หรือว่าฟังก์ชันออกแบบที่ให้ดูเมื่อกี้ตัวออกแบบนะคะ ปรับรูปแบบอัตโนมัติ หรือเราจะเลือกธีมเขาก็จะมีให้เลือก แล้วก็ขนาดสไลด์ก็ปรับได้นะคะ ตัวนี้พอปรับเป็น สี่ต่อสาม แต่จะเลือกปรับเป็น สิบหกต่อเก้า ก็ได้แบบ wide screen นะคะ สามารถเลือกปรับได้หมดสีพื้นหลัง การเปลี่ยนหรือ transition นะคะ ก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้ มีให้เลือกเยอะอยู่นะคะ ตัวนี้ แล้วก็ภาพเคลื่อนไหวของตัว Object นะคะ เวลาที่เราอยากที่จะปรับให้มันเป็น Animation เนี่ย เขาก็จะมีเอฟเฟกต์ให้เราเลือก แต่ตัวนี้จะน้อยกว่าเวอร์ชันที่เป็น พี ซี นะคะ เวอร์ชัน พี ซี จะปรับพวก Animation ได้เยอะแล้วก็ละเอียดมาก แล้วเดี๋ยวแพรให้ดูอีกคุณสมบัติหนึ่งนะคะ ของการใช้งานบนแท็บเล็ต เราสามารถทำงาน สอง โปรแกรมพร้อมกันได้นะคะ ถ้าเกิดเรามีตัวข้อมูลบน Excel แล้วอยากเอามาใช้กับ PowerPoint นะคะ อันนี้แพรปิดไปก่อน จะใช้เป็นตัว PowerPoint อีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นธีมที่แพรโหลดมาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ เป็นธีมฟรี ธีม Company Profile สามารถเอามาปรับตั้งค่าได้นะคะ เขาเซตเป็นแอนิเมชันเอาไว้เรียบร้อยแล้ว ตัวนี้ถ้าเกิดจะกดเล่น Presentation นะคะ กดที่ตัวนี้ เวลาโชว์นะคะ ก็สามารถกดเล่นสไลด์แบบนี้ได้ แอนิเมชันก็สามารถทำงานได้แบบปกตินะคะอ่าตัวนี้มันมีกราฟอยู่ สมมุติว่าเรามี Presentation ที่เราทำไว้ แล้วเราต้องการเอากราฟจากอีกหนึ่งโปรแกรมมา เราสามารถเปิดโปรแกรมนี้พร้อมกันกับ Excel แล้วก็ดึงข้อมูลจาก Excel มาลงได้ เดี๋ยวแพรทำให้ดูนะคะ นี่เป็นคุณสมบัติพิเศษของตัวแท็บเล็ตที่สามารถแบ่งหน้าจอได้นะคะ ตัวนี้ Huawei MatePad สิบเอ็ด เนี่ยก็สามารถทำได้ เราลากมาวางนี้พักเอาไว้นะคะ แล้วก็คลิกเลือกเปิดอีกหนึ่งโปรแกรม ก็คือ Excel นะคะ แล้วก็เลือกไฟล์ที่มันมีกราฟของเรา เดี๋ยวแพรจะเอากราฟจากอันนี้ไปไว้ที่หน้านี้นะคะ แทนตัวเดิม ก็คลิกที่หน้านี้ แล้วก็ลบนะคะ แล้วก็มาที่หน้านี้ เวลาที่เราจะเคลื่อนย้ายอะไรเนี่ย เราก็ ลาก แล้วก็ไปวางตรงนี้ได้เลย กราฟนี้พอมันไปอยู่ที่ PowerPoint นะคะ เขามีการเปลี่ยนสีอัตโนมัติ เพราะว่าเขามีการเซตธีมสีเอาไว้ เวลาที่กราฟมันมาลงเนี่ย มันก็เลยปรับอัตโนมัตินะ พอเราใช้ Excel เจ็ด เราก็จะปิดก็ได้ หรือจะเลื่อนแบ่งหน้าจอให้มันน้อยหน่อยก็ได้นะคะ นี้ในที่นี้เราใช้เสร็จแล้วพอขอปิด แล้วเราก็สามารถมาปรับตั้งค่าเพิ่มเติมได้นะคะ ปรับขนาดหรือว่าปรับ detail ของแผนภูมิได้ สมมติเราไม่เอาชื่อกราฟนะคะ เราก็มาสั่งปิดจากตรงนี้ได้ สามารถเข้ามา custom ได้โดยใช้คำสั่งของแผนภูมินะคะ มาปรับละเอียดได้จากในนี้อีกทีหนึ่งนะคะ อันนี้ก็จะเป็นข้อดีของการใช้งาน multitask นะคะ เดี๋ยวแพรโชว์ให้ดู ตัวนี้มันสามารถเซฟได้นะคะ ให้เป็นแบบคู่ต่างๆ เมื่อกี้ที่โชว์ให้ดูเนี่ยมันเป็นคู่ของ Microsoft PowerPoint กับตัว Excel คู่กัน พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ จากตัวที่เราเซฟไว้เนี่ย มันเปิดให้เราจับคู่กันอัตโนมัตินะคะ จริงๆมันสามารถเลือกบันทึกได้ เวลาที่เราทำแบ่งหน้าจอเอาไว้ พอทำบันทึกไว้หลายตัวเลยนะ ตัวนี้ ตั้งอย่างเงี้ยไว้เลย พอจะใช้งานมันก็สามารถคลิกเลือกได้แบบรวดเร็วนะคะ ตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างคะทุกคนสำหรับการใช้งาน Microsoft Office Version Tablet ในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นภาพรวมของการใช้งาน แต่ว่าเทคนิคเฉพาะของแต่ละเครื่องมือเนี่ยยังมีอีกเยอะเลยนะคะ ตอนนี้แพรกำลังทำเนื้อหาออกมาเพิ่มสำหรับเทคนิคการใช้งาน Microsoft Office Version Tablet เราจะได้ใช้งานแท็บเล็ตที่เราซื้อมาเนี่ยกันอย่างคุ้มค่านะคะ ยังไงฝากกด subscribe ติดตามเอาไว้เลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะครูแพรวนะคะ อย่าลืมกด subscribe จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ